น้องแบ๊วทีเด็ดมวยไทยสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยไทยทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการ ขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆ พักยกคุณภาพ พักยก 24 หรือพักยก 24 นะคะ มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ป เรื่องการเงินมั่นคง 100% น้องแบ๊วการันตี จด ID ไลน์ไว้ค่ะ @pk24 @pk24 วันไหนที่ไม่มีทางเลือกดีๆ ให้นึกถึงน้องแบ๊วนะคะ ให้นึกถึงพักยก 24 จบครบเครื่องเรื่องมวยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำให้เราเข้าใจใจคน ไม่เคยเสียดายเวลาที่พยายามหาตัว
วันนี้ก็เอาน้องหยกมาอวดนะคะ น้องแบ๊วทีเด็ดคืนหมาหอนสนับสนุนโดยพักยก 24 จบครบเครื่องเรื่องมวย ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ ติดกระดิ่งไว้เลยก็ดีนะคะ หนูจะพยายามหาข้อมูลดีๆมาพูดให้ฟังนะคะ
แรงงานขอบคุณค่ะ ทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีวิต แต่กูไม่คิดที่จะกลัว
อัปเดตมวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่ 8 ตุลาคม 2566 ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD ทุกวันอาทิตย์เวลา 14:30 น.ถึง 16:30 น.เป็นต้นไปตามเวลาทุกอาทิตย์นะคะ คู่ที่ 1 คีเลียน ออูดอุดร เจอกับจิรวัฒน์ สราชภูมิ คู่นี้ชกกันที่พิกัด 100 ปอนด์ คู่นี้เรทเปิดไปที่แดงเป็นต่อ 19 ส่วนคู่ 2 ซัมป่างามปอประมุข คู่นี้เจอกับเหนือเพชรกีฬาสปอร์ต คู่นี้ชกกันที่พิกัด 113.5 ปอนด์ คู่นี้เรทเปิดไปที่แดงต่อ 54 และคู่ 3 รองคู่เอกเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลวันนี้เจอกับวันวิเศษสอเดชพันธ์ คู่นี้ชกกันที่พิกัด 119 ปอนด์ คู่นี้เรทเปิดไปที่เด่นพยัคฆ์เป็นต่อ 54 และคู่เอกของรายการเดโชปอบริรักษ์เจอกับสมรักน้อยเพชรยินดีอะคาเดมี่ คู่นี้ชกกันที่พิกัด 128 ปอนด์ เรทเปิดไปที่ราคาเสมอเดโช ขอบคุณสำหรับขนมนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะ ขอบคุณค่ะ มวยชอบส่วนตัว คู่ที่ 1 คีเลียนออูดอุดร เจอกับจิรวัฒน์สราชภูมิ คู่นี้ชกกันที่พิกัด 100 ปอนด์ค่ะ คู่นี้เรทล่าสุดเปิดไปที่มุมแดง คีเลียนออูดอุดรเป็นต่ออยู่ 19 คู่ที่ 1 นี้หนูจะเล่าไปตามเชิงเลยนะคะ เพราะว่าเป็นมวยเด็กหนูไม่ค่อยรู้จัก คีเลียนเพชร40,000 หรือเจ้าคีเลียนออูดอุดรเป็นนักชกคนเดียวกันนะ เคยชนะน็อกยก 3 เจ้าเพชรแท้โรงเรียนสามโคกวิทยาที่ศึกเจ้ามวยไทยมา แล้วก็มาชนะคะแนนขุนเดชสวังเสือที่ศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงที่ 2 เมื่อเดือน 6 นะ ล่าสุดเมื่อเดือน 9 ที่ผ่านมานะคะ มาแพ้น็อกยก 2 ให้กับอเล็กยอดยุทธมวยไทย ที่ศึกรวมพลคนสมุย มุมแดงนะก็เป็นนักชกอายุ 15 ปีส่วนสูง 158 เซนติเมตร เป็นมวยมาจากร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชการผ่านมวย 40 ครั้งนะ ก็ดูจากการผ่านมวยก็เจอแต่มวยเด็กๆ มองว่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ยังไม่ผ่านมวยเก่งๆมานะ เป็นมวยเข่าครบเครื่อง ชื่อที่ใช้ขึ้นชกนะก็มีเจ้าคีเลียนออูดอุดรหรือคีเลียนเพชร40,000หรือเจ้าคีเลียนรักเกียรติช่างรัฐก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะคะเป็นมวยเข่าในเหนียวหนึบ ก็มีลูกบูลูกชน น่าจะมีลูกสู้อ่ะ เพราะว่าดูจาก 3 ไฟต์ 4 ไฟต์ล่าสุดก็มีทั้งแพ้น็อกชนะน็อก เคยชนะเจ้าเพชรโชกุนมา แล้วก็เจ้าจิรวัฒน์ก็เคยชนะน็อกเจ้าเพชรโชกุนมาผัดกันแพ้ชนะก็คือ ชนะมวยตัวเดียวกันมานะคะ แล้วดูจากประวัติน้ำเงินก็ชนะน็อกบ่อยแพ้น็อกบ่อยนะเป็นมวยทรงบู๊เหมือนกัน มุมน้ำเงินนะเจ้าจิรวัฒน์สราชภูมิ เป็นนักชกอายุ 15 ปี ส่วนสูง 159 เซนติเมตร ก็ชกอยู่คู่ 5 คู่ 6 ช่อง7สีนะคะ เป็นมวยมาจากสุรินทร์การผ่านมวย 30 ครั้งน้อยกว่ามุมแดงนิดหน่อยนะคะ เป็นมวยขวามวยเข่าทำการฟิตซ้อมที่สราชภูมิมีนบุรี น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 46 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ 92 ไม่เกิน 101 ปอนด์นะ ชื่อเก่าของเขาเจ้าจิรวัฒน์ลูกชาวนาค้าข้าวหรือจิรวัฒน์ทินกรปลอดภัยก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะคะ ก็สีเสื้อไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ แต่ถ้ามวยที่ชกช่อง7มาแล้วหนูมองว่าครบเครื่อง แน่นอนต้องเจอมวยเกรดดีๆที่แบบ ถ้าตามภูธรก็ต้องเป็นยอดไอแอดอะที่แบบเก่งเข้าตาคนจัดละ ดึงเข้ามาชกคู่หนึ่ง เจ้าจิรวัฒน์นะเคยแพ้น็อกยก3เพชรโชกุนใต้เพชรบุรีมาที่ศึกท่อน้ำไทยทีเคโอเกตเพชรแล้วก็มาชนะน็อกยก3เจ้าเพชรธงลบโรงเรียนกีฬาขอนแก่นที่ศึกมวยไทย7สี ก็น่าจะเป็นทรงเดียวกันนะคะ ก็ออกชอบไปที่มุมน้ำเงินแล้วกัน คู่นี้ก็ชอบใครชอบมันไปเลยนะคะ คู่หนึ่งส่วนใหญ่หนูแค่เชียร์นะคะ ชอบที่มุมน้ำเงินค่ะ มวยชอบคู่ที่2ซัมป่างามวันนี้เจอกับเหนือเพชร คู่นี้ชกกันที่พิกัด 113.5 ปอนด์ คู่นี้วัดกันที่ความทนทานนะคะ โอกาสหล่นทั้งคู่ใครเผลอคนนั้นละโดนนะคะ มวยสองคนนี้มีลูกหนักแรงพอๆกัน ออกหมัดลุ้นนาทีทองได้ทั้งคู่ กินกันที่สภาพร่างกายนะ ใครทนกว่าคนนั้นชนะ นักชกสองคนนี้ได้เปรียบคนละอย่างค่ะ ซัมป่างามได้ความสดความห้าวอาวุธดูหลากหลายกว่านะ ได้ลูกสดออกอาวุธไวคล่องครบเครื่อง แต่ลูกอดลูกทนเป็นรองนะ โดนทีต่อทีซัมป่างามมียุบมีร่วงก่อนแน่ ได้เปรียบเหนือเพชรลูกสภาพร่างกาย ส่วนเหนือเพชรลูกกระดูกประสบการณ์เคยเป็นมวยมาก่อน โดนทีต่อทีทนได้แน่นอน 1 2 3 ลงทุนเยอะหน่อย ต้องกดน้องให้ลง เพราะปลายมาหมดแน่ๆ สภาพร่างกายไฟที่แล้วดูไม่ดีนะ สภาพเมื่อก่อนดูดีกว่าเยอะ มีอาวุธแค่หมัดหนักแรงนะลูกหากินนะ ต้นๆนี่ลุ้นนับน็อกได้ แต่ปลายมาดูเป็นรองมุมแดงนะ คู่นี้นะจุดดีของทั้งสองคือมุมแดงซำป่างามลูกสดบทเก่านะอาวุธคมกว่าแต่ลูกทนทานเป็นรองเยอะ โดนแล้วทนไม่ได้แน่นอน ส่วนเหนือเพชรนะลูกบูลูกทนหัวใจข่มถ้าสภาพร่างกายมาดีเดินบทเดินบี้กล้าแลกกล้าสวนไปนานๆน้องมีใจถอดแน่ แต่กลัวสภาพร่างกายไม่ดีต้นๆสบายแต่ปลายๆมานี่ยุบแน่ๆคู่นี้ออกชอบไปที่ เหนือเพชรกินกันที่ลูกประสบการณ์ค่ะสภาพร่างกายอาจเป็นรองแต่วันนั้นซำป่างามชนะมาก็ไม่ได้ว่าชนะแบบ สวยหรูชนะแบบเบียดเสียดสูสีออกใครก็ได้เวลาโดนหนูมองว่ามียุบนะเวลาโดนนี่มีออกอาการให้เห็น แล้ววันนั้นที่เหนือเพชรแพ้นะเจอมวยเก่งนะคู่ต่อสู้วันนั้นอาวุธหลากหลายเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเป็นมวยแบบ ลูกฝีมือลูกแบบ ดูดีกว่าซำป่างามเหนือเพชรเลยดูเหมือนสู้ไม่ได้แต่ซำป่างามหนูมองว่า เขายังไม่ถึงขั้นกับเพชรเหนือเพชรนะคู่นี้กินกันที่ลูกประสบการณ์ค่ะออกชอบไปที่เหนือเพชรจะเป็นฝ่ายชนะฟันธง มวยชอบคู่ที่3เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลวันนี้เจอกับวันวิเศษส.เดชพันธ์คู่นี้ชกกันที่พิกัด119ปอนด์ ขออนุญาตพูดถึงมวยชอบส่วนตัวนะสำหรับน้อง ก็อย่าหาว่าหนูแบบชอบแต่นักมวยหล่อนะคะอันนี้คือหนูติดตามน้องเขามาจริงๆนะในมุมมองหนูติดตามมาตั้งแต่ที่มวยรอบปูนเสือหนูมองว่าน้องเขาอะถ้าไม่เจอปัญหาเรื่องดั้งจมูกหักอะหนูมองว่าเขาไปถึงแชมป์แน่นอนเพราะเขาเก่งเขาน็อกมาตลอดแล้วเขาไม่ใช่ว่าเป็นมวยคนจัดแล้วชนะนะเขาชนะขาดทุกครั้งแล้วก็ฟอร์มมวยของเขาหลักเหลี่ยมมวยการออกอาวุธของเขาคือมันมีทุกลูก แม้แต่ไฟล่าสุดอะที่เขาชนะน็อกยก2ที่กระโดดเข่าลอยเป็นท่าที่สวยงามมากๆอะ จริงๆมวยรอบปูนเสือปีนี้หนูก็ชอบอยู่หลายคนนะ หนูมองว่าเสือปีนี้นะคือโดดเด่นหลายตัวเลยแล้วก็สมศักดิ์ศรีทุกตัวเลย ในมุมมองนะคะหนูมองว่าเด่นพยัคฆ์เนี่ยหรือน้องภูมิเนี่ยเก่งที่สุด เป็นตัวเต็งเลยถ้าสมมติเขาไม่ดั้งหักหนูมองว่าเขาถึงแชมป์แน่นอน เด่นพยัคฆ์นี่ก็เช่นกันนะคะน่าจะไปไกลกว่านี้อีกเยอะ ก็เป็นมวยฝีมือดีมีอาวุธ หลักเหลี่ยมความหนักแรงคือรวมไปจนถึงผู้สนับสนุนเป็นถึงมวยคนจัด หนูมองว่าการทำตัวของน้องแล้วน้องเขาหนูติดตามใน Facebook นะน้องเขาเป็นคนที่แบบรักแม่เวลาที่เขาโพสต์สตอรี่หนูเป็นคนที่ชอบนักมวยแบบ เนี้ยที่แบบ หนูมองว่ามันแบบว่าน้องคนนี้แบบน่าติดตามรักแม่อย่างเงี้ยคนแบบเนี้ยนะจะไปได้ไกลอีกกว่านี้อีกเยอะ เขามีโอกาสกว่าคนอื่นเลย ไม่ว่าจะเป็นความเป็นมวยที่แบบ มีพรสวรรค์มากับตัวเองคือดูดีทุกอย่าง แล้วก็รูปทรงมวย การยืนมวย อาวุธหนักแรงของมวย แล้วก็มีอาวุธหลากหลาย มีทุกลูกที่แบบโดดเด่นกว่าเพื่อนและอีกอย่างโอกาสก็ดีกว่าเพื่อน เป็นถึงมวยคนจัด แล้วเป็นเด็กดีด้วย น่าสนับสนุนค่ะ ที่สำคัญเป็นมวยที่ฉลาด รู้จักจังหวะเดินหรือถอย รู้จักจังหวะออกอาวุธ ไม่งั้นไม่น็อกมารัวขนาดนี้หรอก ไม่ธรรมดา มวยตัวเนี้ย พอก่อนเดี๋ยวเขาหาว่าหนูชอบนักมวยหล่อเดี๋ยวโดนแซวอีกนะคะ หลายคนหาว่าหนูชอบน้องเด่นพยัคฆ์บ้าง <laughs> ชอบน้องพรพิทักษ์บ้าง ชอบคนนู้นคนนี้ ไม่นะคะ หนูชอบเด็กดี ชอบนักมวย คนไหนก็พูดว่าชอบคนนั้นนะคะ แต่นักมวยในดวงใจที่หนูชอบตั้งแต่เป็นเด็กๆเลยหนูชอบพี่จักรดาว ก็นอกเรื่องมาเยอะแล้วนะ มาฟังทีเด็ดคู่นี้ดีกว่า คู่ที่3นะคะ เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล พบกันกับวันวิเศษสอเดชพันธ์นะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด119 ปอนด์ค่ะ มาฟังมุมแดงอีกรอบ 3 ไฟล์ล่าสุดของเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะ เคยชนะน็อกยก2เจ้าโนรายุทธสุราชมา แล้วก็มาพลาดแพ้น็อกยก2ดังจมูกหัก ให้กับเพชรลีลาเอ็มยูเดนนะคะ จนต้องถอนชก แล้วก็มาชนะฤทธิชัยปอพีรพัฒน์ล่าสุดมาชนะน็อกยก2เจ้าสีโชค ส่วนน้ำเงินนะคะ ก็เคยชนะคะแนนจอมโหดเจริญเมืองมวยไทยที่ศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชร แล้วก็มาแพ้น็อกยก2ให้กับเพชรสยามจอพัชริยา แล้วก็มาชนะคะแนนทหารเอกสสอวยพรศรีท่าสาราล่าสุดนะคะ ก็มาชนะคะแนนเพชรตาปีพียูผ้าใบ เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะเป็นนักชกอายุ 20 ปี เป็นมวยคนจัดนะคะ สีเสื้อหน้าเสือดี ฟอร์มฝีมือการชกดูดีอย่างที่หนูพูดมาข้างต้นนะคะ ส่วนสูง 170 เซนติเมตร ถือว่าไม่เตี้ยไม่สูงนะ เวลาชกกับคู่ต่อสู้ไม่เสียเปรียบนะ เป็นมวยมาจากสตูลจังหวัดละงูนะคะ เป็นมวยขวาครบเครื่อง ก็ซ้อมที่เกียรติเพชรนะคะ เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง ปั้มตีเหนียวแน่น วงในยัดไส้ วงนอกมีศอกรอสวนเก๋าเกม เหลี่ยมเชิงดี รูปทรงดีคือดีทุกอย่างดูองค์ประกอบรวมๆแล้ว มีทั้งสีเสื้อคนจัดเป็นมวยของคนจัดด้วย สิ่งแวดล้อมดีคือสถานที่ทุกสิ่งอย่างคือคุ้นเคยหมดเลย แล้วน้องก็เก่งอยู่ในตัวเองด้วยก็คือดูได้เปรียบทุกอย่าง ส่วนมุมน้ำเงินนะ เป็นนักชกอายุ 18 ปี ส่วนสูงวัดได้ 170 เซนติเมตร เป็นมวยมาจากตรัง อำเภอวังวิเศษนะ การผ่านมวย 50 ครั้ง เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง ทำการฟิตซ้อมที่สอเดชพันธ์ก็เห็นที่ช่อง 7 บ่อยๆนะคะ ก็น่าจะมีชื่อเสียงมาก่อนเจ้าเด่นพยัคฆ์นะ น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 57 กิโล เวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ 116 ไม่เกิน 125 ปอนด์ ก็วันนี้ชกในเวทของเขานะคะ 119 ปอนด์ เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง เตะซ้ายแต่ซ้ายแรง เตะตัดขาเจาะยางดี ศอกคม ลูกชายวันวิเศษ ลูกบ้านใหญ่ ดูจากชื่อเสียงเรียงนามนะ วันวิเศษก็ดู เป็นที่รู้จักก่อนนะคะ เด่นพยัคฆ์ก็เหมือนเพิ่งจะมาดังนะ หนูก็ออกชอบไปที่เด่นพยัคฆ์นะคะ คู่นี้กินกันที่ความฉลาด ความเป็นมวยอยู่ในตัวเอง คือเบียดเสียดสูสีมาก แต่ ชิงไหวชิงพริบกันที่เชิงมวยค่ะ เด่นพยัคฆ์เขามีความเป็นมวย ความโดดเด่นของเขาอยู่ในตัวอยู่แล้ว อยู่ที่เขาจะชนะลูกไหนแค่นั้น แต่มองว่ายังไงเขาชนะ ออกชอบไปที่เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล ฟันธงค่ะ มวยชอบคู่ที่ 4 คู่เอกอาทิตย์นี้ เดโชปอบริรักษ์เจอกับสมรักน้อย เพชรยินดีอะคาเดมี่ คู่นี้ชกกันที่พิกัด 128 ปอนด์ก่อนอื่นนะคะสำหรับมวยคู่เอกคู่นี้นะคะ หนูมองว่าเดายากนะ เพราะว่าต้องมองหลาย ๆ ด้านนะคะ คู่เอกเจ็ดสีอาทิตย์นี้นะ จริงใจจริงๆชอบเดโชนะ แต่พอมองมาที่สมรักน้อยนะ นอกได้ในดี คือเป็นมวยชัยยานะ มวยตัวนี้และอีกอย่างเป็นมวยต่างศึกต่างสายกันด้วย ฝีมือเป็นรองแค่ความหนักแรงของอาวุธมวย เดโชดู หนักแรงกว่าจริง แต่ว่า เรื่องเหลี่ยมมวย เรื่องความสูงความได้เปรียบ คือแบบ เขาไวด้วยเขาเป็นแบบมวยเชิงแบบนอกได้ในดี คือโต้ได้ตลอด แล้วเป็นมวยสูงรูปร่างดีถ้าเข้าในจับในติดนี่แบบว่าจุกเข่าได้ง่ายๆนะ เป็นมวยเข่าด้วย และอย่างช่อง 7อ่ะ กรรมการช่อง 7เพิ่งมีดราม่าที่แบบโกง ก็ถ้าพูดคำว่าโกงมันแรงไป ตัดสินผิดพลาด คือว่าชูสวนไงให้กับมวยเสี่ยโบ๊ท ทั้งที่มวยเสี่ยโบ๊ทเจ้าเพชรเดชอ่ะ มุมมองคนใคร ใครก็มองเหมือนกันว่าเขาชนะ และอย่างมวยเสี่ยโบ๊ท เขาเอามวยสู้มวยคู่เอกหนูมองนะ พอขึ้นเวทีเจ็ดสีคือมวยของเสี่ยโบ๊ทโอ้ยบูสู้ดีแบบแปลกผิดหูผิดตาเลยเก่งกว่าที่เขาโชว์ที่เวทีเขาอีกนะ แล้วเบียดเสียดสูสีแบบจะชูใครก็ได้ไม่น่าเกลียด แต่เขาไม่เคยได้รับการชูมือเลยแล้วเป็นมวยที่แบบว่าต่างศึกต่างสายมาชกแต่ละทีหนูว่าต้องมีลูกมารยาทอ่ะ คือถ้าคู่นี้สู้กันแบบเบียดเสียดสูสียังไงก็ต้อง ออกให้เสี่ยโบ๊ทบ้างอ่ะเพราะลูกมารยาทลูกมีน้ำใจต้องให้อ่ะ ต้องให้เสี่ยโบ๊ทถ้าเป็นหนูหนูก็ให้อ่ะเพราะเขาอุตส่าห์มีน้ำใจแลกมวยมาชกศึกเราใช่ไหมล่ะ เขาบ้างเราบ้าง คู่นี้นะถ้าเบียดเสียดสูสียังไงก็ออกสมรักน้อยแน่นอนค่ะ เพื่อรักษาน้ำใจเสี่ยโบ๊ทเรียกลูกมารยาทลูกน้ำใจ ลูกขอกันกินอ่ะ ถ้าสูสีนะ ก็เล่นไปตามเชิงเลย ถ้าสถานการณ์แบบสมรักน้อยเป็นรองมาตลอดก็ค่อยอยู่เดโชไปเลย แต่ถ้าเบียดเสียดสูสีนี่อยู่ที่สมรักน้อยยังไงก็ออกสมรักน้อยแน่นอน ในความคิดหนูนะ คู่นี้เรทเปิดณเวลานี้นะคะ เสมอไปที่เจ้าเดโชนะคะ ก็เป็นนักชกอายุ 20 ปี ส่วนสูง 175 เซนติเมตรนะทำการฟิตซ้อมที่สิงห์มาวิน ก็เป็นมวยค่ายใหญ่นะคะ ก็เป็นพระเอกเจ็ดสีด้วยค่ายนี้ การผ่านมวย 70 ครั้งนะ เป็นมวยมาจากอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา น้ำหนักปล่อยๆของน้องอยู่ที่ 62 กิโล เวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ 127 ไม่เกิน 136 ปอนด์นะ วันนี้ก็ชกในพิกัดของเขา เจ้าเดโชเล็กบอบริรักษ์ หรือเจ้าเดโชเล็กสิงห์มาวินก็เป็นนักชกคนเดียวกันค่ะ เป็นมวยสูงยาว เข่าในเหนียว เปิดเกมจับปั้มตีเหนียวแน่นขวางแทงแหลมบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งกว่าลูกเตะหนักแรงนะคะ มีเข่ารอสวน แต่ส่วนสูงน่าจะเสียเปรียบนะ ขนาดสูง 175 แล้วเจ้า คู่ต่อสู้นี่สูงกว่าอีก เดโชเล็กเคยชนะคะแนน เพชรแสนแสบสจโต้งปาจีนที่ศึกมวยไทย7สี แล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับเพชรสมานสอสมานกาเมนที่ศึกมวยไทย7สี แล้วก็มาชนะคะแนนเพชรมรกตสิทธินายกทวีปตะพงที่ศึกมวยไทย7สี ล่าสุดนะคะไปชนะน็อกยก4ให้กับกำชัยพอหลักบุญที่ศึกราชดำเนินรวมใจเพื่อแฟนมวยนะคะ ไฟนั้นเจ้ากำชัยมาไม่ดีนะ ส่วนมุมน้ำเงินนะก็เจ้าสมรักน้อย ทีเด็ด789นะคะ ก็เคยชนะคะแนนโล่เงินสอสมหมายมาที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง แล้วก็มาชนะคะแนนชยกรพอหลักบุญที่ศึกเพชรยินดี แล้วก็มาแพ้คะแนนคมประตักออัจฉริยะที่ศึกเพชรยินดีนะวันนั้นเบียดเสียดสูสีอยู่นะ ล่าสุดนะคะก็มาชนะคะแนนปาฏิหาริย์พอหลักบุญที่ศึกมวยมันวันศุกร์วันนั้นก็เบียดเสียดสูสีมากๆนะ แต่ก็ดูล้ำๆเพราะว่าเขาเป็นมวยได้ใหญ่ไงชกกับใครก็ได้เปรียบมวยตัวนี้ คือสูงแล้วเป็นมวยเชิงมวยเข่าอีกต่างหาก แล้วยิ่งสูงอยู่แล้วเป็นมวยเข่านี้ถ้าคู่ต่อสู้ไม่เก่งไม่อึดไม่ทนนี่แพ้ยากค่ะ สมรักน้อยนะหนูก็ดูจากข้อมูลนะคะ เมื่อปี 2016 นะคะเขาเคยชกกับตุ๊กตาเพชรที่เป็นเจ้าของแชมป์มวยรอบอะไรสักอย่างที่มีข่าวว่าไปทำงานต่างประเทศแล้วตกตึก เสียชีวิตนะคะ หนูก็ สืบมานะคะ ช่วงปลายปี 2565 จนถึงมกราคม 256 เป็นช่วงที่ฟอร์มสดที่สุดนะคะ ชนะมา 5 ไฟต์รวด ก็เป็นช่วงนี้นะคะที่เขาเริ่มขึ้นชั้นมาแล้วก็มีคนรู้จักมากมายเป็นมวยเอก ที่ผ่านมาก็ยังเจอมวยไม่เก่งเท่าไหร่นะคะ ก็เกรดเดียวกันวันนี้ก็เหมือนกับชกมวยเกรดเดียวกันนะคะ ดูเดโชเหลื่อมๆนิดๆ แต่ถ้าชกเวทีเขานี่ราคาล้ำอาวุธเลยนะคะ หน้าเสือสีเสื้อนี่แพ้ยาก สมรักน้อยมวยเด็ด789 หรือสมรักน้อยเพชรยินดีอะคาเดมี่ก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะ เป็นมวยอายุ 23 ปี ส่วนสูงวัดได้ 180 เซนติเมตร สูงกว่า 5 เซนติเมตร ทำไมดูสูงกว่าเยอะเลย เป็นมวยมาจากหนองคายนะคะ วันนี้เจอมวยใต้ อีสานกับใต้ เจอกันนะคะ การผ่านมวยเท่ากันเลย 70 ครั้ง เป็นมวยเข่านอกได้ในดี ทรงมวยชยา ประมาณนั้นนะคะ ก็ซ้อมที่เพชรยินดีอะคาเดมี่ แต่ความนุ่มนิ่มอ่ะ หนูว่าเดโชดูดีกว่านะ เขาดูนุ่มนิ่มไปนิดนึง ความเหลื่อมๆอ่ะนิดหน่อย เพราะว่าส่วนใหญ่เขาชกเจอแต่มวยตัวเล็กไงเขาก็เลยชนะบ่อยกว่าแพ้ไงเขาก็เลยเกิดเร็วนะคะได้เปรียบคู่ต่อสู้ ก็น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 64 กิโล เวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ 132 ไม่เกิน 141 ปอนด์ วันนี้ลดเวทลงมาชกนะ ไม่ใช่เวทของเขา ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดี เป็นมวยทรงมวยชยา มีลูกเตะขวางหน้า วงในมีเข่าแหลมแทงเจ็บนะ ขยันออกอาวุธนุ่มนิ่มแต่ว่าตื้อทรหดอดทนนะคะ นอกดีหายไปนานค่ะมวยตัวนี้ วันนี้ก็มาชกต่างศึกต่างสายนะคะ หนูมองลูกนี้นะคะ ลูกดราม่าที่ผ่านๆมาคิดย้อนไปเนี่ย ลูกมารยาทถ้าจะชนะกันนะ สูสีมาชูให้แน่นอน อีกอย่างดูทรงมวยแล้วเจ้าสำนักน้อยไม่กลัวมวยทรงนี้ด้วยนะ เขามีมุมดีตรงที่เขาได้เปรียบคู่ต่อสู้ได้สูงได้ยาว ชกกับใครก็ได้เปรียบ แล้ววงนอกวงในได้หมดเลย คือแบบว่า ถ้าเกิดนอกในคือสู้ได้หมดเลยก็หาคู่ปะทะยากนะที่จะหาจุดอ่อนของนักมวยอ่ะคือคุณมาวงในเราก็หลบได้โต้ได้ มาวงนอกเราก็หลบได้โต้ได้ คู่นี้ออกชอบไปที่มุมน้ำเงินค่ะ สมรักน้อยจะเป็นฝ่ายชนะ ลูกนี้กินกันที่ลูกน้ำใจขอกันกินค่ะ ถ้าเบียดเสียดสูสีมายังไงก็ชูให้มวยเสี่ยโบ๊ทแน่นอน ฟันธง ทีเด็ด7สีอาทิตย์นี้ ขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการ คู่ที่ 1 ออกชอบไปที่มุมน้ำเงิน ชอบไปตามเชิงนะคะ คู่นี้ก็เบียดเสียดสูสีอยู่แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ส่วนคู่ 2 ออกชอบไปที่เหนือเพชรลีลาสปอร์ตนะคะ กินกันที่ลูกทนทาน กระดูกมวยดูเหนือเพชรดูดีกว่าเยอะ ถ้าโดนหนักๆแรงๆทนได้แน่นอน ส่วนคู่ 3 ออกชอบไปที่เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล กินกันที่ลูกฉลาดนะคะ อยู่ที่เขาจะชนะแบบไหน แต่ชนะแน่ๆคู่นี้ และคู่เอกของรายการนะคะ หนูชอบไปที่น้ำเงินนะคะ ถ้าดูสถานการณ์แล้วเบียดเสียดสูสีเล่นได้เลยค่ะ มุมน้ำเงิน คู่นี้ยังไงก็ต้องกินกันที่ลูกน้ำใจลูกเก่งใจค่ะ ถ้าเบียดเสียดสูสีนะ ฟันธง เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะ ขอให้โชคดีเป็นของคนรักน้องแบ๊ว ก็เป็นแค่ความชอบ ข้อมูลมวยที่หนูสรรหาตั้งใจเอามาพูดให้ฟังนะคะ ก็ช่วยกันคิดวิเคราะห์ตามใจพวกพี่ด้วยค่ะว่าสิ่งไหนเป็นไปได้มากกว่ากันนะคะ มันอยู่ที่ความชอบส่วนตัว แต่สำหรับหนู หนูก็มั่นใจในตัวเองเหมือนกัน ก็ชอบตามนี้ค่ะ เจอกันอีกทีก็หลังมวยช่อง7สีจบนะคะ คืนนี้ ลาไปนอนก่อนนะคะ ฝันดีค่ะ